สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับ รับเงินฟรีจาก truemoney Wallet นะครับ 1,380 บาทนะครับที่ผมได้รับมาแล้วนะครับ ซึ่งผมได้รับมา 940 กับ 440 ก็เป็น 1,380 บาทนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปา จากซองอั่งเปาของแอป truemoney Wallet ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับในส่วนการรับเงินฟรีผ่านแอป truemoney Wallet เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมวิธีการรับเงินฟรีจากแอปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปานะครับ จากซองของ truemoney Wallet แล้วก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรีจากแอป truemoney Wallet นะครับผมก็ได้รับมาแล้วอยู่ด้วยกันนะครับ 1,380 บาทนะครับวันนี้เนาะก็ ซึ่งวิธีนี้ทุกคนนะครับเรานั้นก็คือว่า สามารถทำได้ฟรีเลยนะครับในส่วนที่ผมได้รับมา 1,380 บาทนั่นเองทุกคนเนาะก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Money ก่อนนะครับ สามารถโหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ iOS นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้เราเตรียมเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราด้วยเพราะว่าเราจะใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นค่ายของ One to Call dtac ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ให้เราเตรียมอีเมลของเราด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมรหัสบัตรประจำตัวประชาชนในการสมัครสมาชิกของแอป truemoney Wallet กันนะครับ หลังจากที่เรามีแอป truemoney Wallet แล้วนะครับผมเราก็นะครับมาที่ ผมจะพาทุกคนมาที่เมนูที่ผมได้รับมาเงินมาอยู่ที่ 1,340 1,380 บาทก่อนนะครับ ก็คือผมได้มาอยู่ที่ 940 กับ 440 นะครับ ก็เดี๋ยวมาที่แอป truemoney Wallet แล้วก็มาที่เมนูหน้าหลักนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับ พอเราเลื่อนมาข้างล่างสุดก็จะเจอคำว่ากิจกรรมลุ้นรางวัลนะครับ แล้วก็เลื่อนแท็บมาทุกคนเนาะ คุณจะเจอคำว่าชวนเพื่อนใช้ True Money รับเงินเที่ยวฟรีไม่อั้นนะครับ ก็คือไม่อั้นหมายความว่าไม่มีลิมิตทุกคนเนาะ กดเข้าไปนะครับวันนี้ทุกคนนะ ก็ให้เรานั้นทำคอนเทนต์หรือไปโพสต์ในกลุ่มหาเงินก็ได้ไปโพสต์ในกลุ่มเกี่ยวกับการ จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ทุกคนเนาะ ด้วยการคัดลอกลิงก์นี้ทุกคนเนาะ คัดลอกลิงก์นี้เสร็จนะครับ แล้วก็ ไปโพสต์นะครับ หรือจะทำการไม่เอาลิงก์นะ เผื่อว่าโดน Facebook จับได้ในส่งลิงก์ปลอมพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดเป็น QR code ก็ได้เหมือนกันตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าดาวน์โหลดเป็น QR code นะก็สามารถที่จะทำให้คนนั้นคือสแกนได้เหมือนกันไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องกดลิงก์ก็ได้เหมือนกันตรงนี้ทุกคนนะ และก็เมื่อเขาสมัครนะดาวน์โหลดแอป truemoney Wallet แล้วนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ ภายในระยะเวลา 15 วันนะครับ นี่ทุกคนนะเขาเขียนว่านี่คือเงื่อนไขเนาะ ยิ่งชวนยิ่งได้นะครับแล้วก็รับ 30 บาทเพียงชวนเพื่อนสมัครใช้งาน True Money และใช้จ่าย หรือโอนเงินครั้งแรกภายใน 15 วัน สมมตินะครับ เราแนะนำนะครับเขานะเขาทำการสมัครสมาชิกเราแนะนำนาย A นาย A ดาวน์โหลดแอปนี้มาแล้วก็สมัครสมาชิก แล้วก็นาย A นั้นใช้แอป truemoney wallet ในการจ่ายอะไรเอ่ยจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกคนนะที่เมนูดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาที่คำว่า นี่ทุกคนนะบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับนาย A ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็จากนั้นทุกคนนะระบบเขาบอกว่าอะไรเอ่ยเมื่อกี้ทุกคนจำได้ไหม มาดูใหม่นะระบบบอกว่า เมื่อนาย A นะครับทำการใช้แอป truemoney wallet แล้วก็ใช้จ่ายหรือโอนเงินครั้งแรกภายใน 15 วัน เรารับไปเลย 30 บาททุกคนนี่เราจะได้ฟรีๆเลยทุกคนนะโดยการที่นาย A นั้นไปจับจ่ายซื้อสินค้านะครับจะจับจ่ายผ่านแอป truemoney wallet นั่นเองนะครับตรงนี้ทุกคนเนาะหรือไม่ก็นะครับพิเศษรับเพิ่มอีก 20 บาทเนาะเราจะได้รับเพิ่มอีก 20 บาทก็ต่อเมื่อนาย A นั้นไปทำการเปิดอัปเกรดเป็น My Saving นี่ทุกคนนะซึ่งของบัญชี My Saving ผมได้อยู่ที่ 440 บาทเนาะบัญชีชวนใช้จ่ายครั้งแรกได้มาอยู่ที่ 940 บาททุกคนเนาะแล้วการเปิดนั้นอยู่ตรงไหนล่ะก็คือนาย A ก็มาที่หน้าหลักใช่ไหมนาย A ก็มาที่คำว่าMy Saving ตรงนี้ทุกคนนะก็คือพอเราอัปเกรดเป็นบัญชี My Saving นะครับเวลาเราจ่ายเงินเนาะก็คือจ่ายได้เงินคืน 1% นะครับอันนี้คือในส่วนของได้รับเงินคืนนะประมาณว่าเป็น cashback นั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะในส่วนของ การรับเงินฟรีนั่นโดยที่เราไม่ได้ลงทุนนะแล้วว่าเรานั้นต้องไป ทำการตลาดให้กับแอป truemoney wallet นะครับตัวนี้เนาะต่อมาทุกคนนะครับก็เป็นในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ยังคงมีอยู่ตรงนี้ก็คือกิจกรรมเช็คอินนะครับนี่ทุกคนนะ กิจกรรมเช็คอินนะครับเราก็มาเช็คอินได้ทุกวันนะวันนี้ก็จะได้อยู่ที่ 3 บาททุกคนนี่นะได้ 3 บาทนะเป็น รางวัล Alipay คูปองมูลค่าอยู่ที่ 3 บาทด้วยกันตรงนี้นะครับแล้วก็กากบาทปิดไปเลยนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของกิจกรรมไหนเอ่ยกิจกรรมเปิดกล่องสุ่มนะลุ้นรับ 10,000 coin นะครับตอนนี้ผมไม่มีโอกาสในการสุ่มเพราะว่าผมสุ่มไปแล้วนะใน2สัปดาห์นี้ครบแล้วทุกคนนะ4ครั้งด้วยเพราะว่าเราสามารถสุ่มได้4ครั้งต่อสัปดาห์ coin ตอนนี้ผมมีอยู่ที่690 coin นะครับก็ คอลเลคชันของผมตอนนี้ขาดเพียงแค่คอลเลคชัน Secret แค่อันเดียวเนาะถ้าครบคอลเลคชัน Secret นะครบหมดแล้วนะผมก็จะไปกดที่คลิกเลยแล้วก็จะไปแลกเป็น coin อยู่ที่ 8,888 truemoney Coin ด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะอันนี้คือเป็นส่งรางวัลอีกรางวัลหนึ่งนะครับแล้ว coin ตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างมาที่คำว่าใช้ coin แลกรางวัลนะครับ coin ตรงนี้สามารถที่จะนำไปแลกเป็นในส่วนของบัตร เติมเงินไม่ใช่เดเป็นเงินเข้าบัญชีของ truemoney wallet ก็ได้ หรือจะแลกไปลุ้นในส่วนของทองคำก็ได้นะ หรือจะไปแลกเป็นในส่วนของลุ้นรางวัลในส่วนของสมาร์ทโฟน Flip 3 Flip อย่างเดียวก็ได้เนาะ หรือจะใช้ coin นะไปลุ้นรับรางวัลนะครับในส่วนของ iPhone 5 รางวัล iPhone 5 iPhone 5 รางวัลก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะไม่ใช่ iPhone 5 เนาะ iPhone 15 Pro นะครับ 5 รางวัลด้วยกันตรงนี้นะครับ หรือเราจะแลกเป็นเงินนะครับ เป็นเงินตอนนี้นะสามารถแลกได้เพียงแค่ 1 บาทกับ 5 บาท เพราะว่า 10 บาทกับ 100 บาทนั้นหมดแล้วทุกคนนะ มีคนมาแลกหมดแล้วทุกคนนะ ก็เหลือเพียงแค่ 1 บาทกับ 5 บาทด้วยกันเนาะ แต่ว่าถ้าที่ผมแนะนำมานะ การแลกเป็นเงินนะกับการที่เราแลกเป็นบัตรคูปองนะ การแลกเป็นบัตรคูปองจะคุ้มกว่าทุกคนนะ อย่างเช่นอันนี้บัตรโลตัสนะเราใช้ 15 coin นี่เท่ากับ 1 บาทใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้ไปแลกเป็นบัตรโลตัสเนาะ ใช้ 15 coin แลกส่วนลดได้ 10 บาทเลยทุกคนนะ ไม่ใช่แค่ 1 บาทเป็น 10 บาทเนาะ 10 เท่าทุกคนนะ แนะนำให้เราไปมาแลกเป็นบัตรแบบนี้ดีกว่าเนาะแบบนี้ก็คือใช้ 15 coin แลกส่วนลด 10 บาทของ Lazada นะครับผมนะ หรือจะแลกเป็นส่วนลดของอาหารก็ได้เหมือนกันตรงนี้ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ต่อมาทุกคนนะครับก็ จะเป็นในส่วนของการแจกซองอั่งเปาทุกคนนะ หรือถ้าใครอยากไปร่วมกิจกรรมอื่นๆ ก็ยังได้ทุกคนนะ ยังมีกิจกรรมมากมายให้เราไปร่วมเล่นนะครับตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรม truemoney Coin ก็คือสะสม coin อยู่นะ เผื่อใครไม่มี coin อยากหา coin ก็คือหาได้จากการที่เราไปที่เซเว่นใช่ไหม เราไปซื้อสินค้าที่เซเว่น แนะนำให้เราไปโหลดแอปเพิ่มก็คือแอปที่มีชื่อว่า 7-Eleven นะครับ Shop นี่ทุกคนนะแอปนี้เนาะ เราโหลดแอปนี้มานะครับ จากนั้นให้เราไปเปิดนะในส่วนของ อะไรนะเขาเรียกว่า all member ทุกคนนะ all member นะครับ แล้วก็ให้เรานั้นจ่ายสแกนนะสแกนการจ่ายเงินในเซเว่นนั้นผ่านแอปเซเว่นแล้วก็ตัดเงินผ่านแอป truemoney wallet ทุกคนนะ ตัดเงินผ่านแอป truemoney wallet นะครับ ซึ่งเขาเขียนว่าใช้จ่าย 7-Eleven นะจะได้รับ coin สูงสุดอยู่ด้วยกัน 35 coin ต่อเดือนนะครับ ซึ่งในส่วนเดือนนี้ผมรับไปแล้ว 14 coin ด้วยกันเนาะ ทุกๆ 20 บาทเท่ากับ 1 coin นะครับ ผมก็ ซื้อสินค้ามาตอนนี้ก็ถ้า 20 ก็เป็น 280 บาทแล้วแหละตรงนี้ทุกคนนะที่ซื้อมาแล้วก็ได้มา 14 coin ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ หรือถ้าใครจะไปใช้จ่ายแล้วจ่ายร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็น สแกนร้านค้าพร้อมเพย์นะครับ ใช้จ่ายต่างประเทศที่ร้านค้า Alipay นะครับ ก็สแกน QR Code ที่ร้าน truemoney นะครับ หรือ Lotus ตู้บุญเติม Lazada Google Play แล้วก็ Dairy Queen นะคนก็สามารถที่จะรับ coin ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็รับ coin ได้สูงสุดอยู่ด้วยกัน 50 coin เลยตรงนี้ทุกคนนะ ส่วนใช้จ่ายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นของ TikTok นะครับ นี่ทุกคน TikTok Shop Agoda Klook Shein Taobao Tmall นะ Food Panda Grab Lazada นะ คุณก็จะได้ coin สูงสุดอยู่ด้วยกัน 35 coin ต่อเดือนเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ได้มา 9 coin เนาะ ส่วนเกมแล้วก็บันเทิงก็คือเป็นการเติมเกม หรือไม่ก็ เติมในส่วนของจ่ายรายเดือนของ Spotify YouTube นะครับ iQIYI นะครับ แล้วก็ Facebook Netflix นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม ต่อมาก็คือเป็นการจ่ายบิลแล้วก็เติมเงินนะ อันนี้ผมก็ใช้เหมือนกันก็คือเป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตนะ ผมก็จ่ายผ่าน TrueMoney แล้วแหละตอนนี้ทุกคนนะ ก็จะได้สูงสุดอยู่ด้วยกัน 35 coin นะครับ เหมาะกับคนที่เปิดร้านค้านะ ร้านค้าทั่วไปที่รับเติมเงินเติมเกมพวกนี้ก็จะได้ใช้จ่ายตรงนี้ได้เลย และคุณจะได้ coin ฟรีๆจากคนที่มาใช้บริการกับคุณตรงนี้ทุกคน โดยที่ว่าคุณไม่ได้ลงทุนแต่ว่าคนอื่นนั้นมาจ่ายผ่านคุณมานะครับผมนะ ก็จะได้ coin ไปลุ้นในส่วนการแลกของรางวัลได้อีกมากมายนั่นเองนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ คุณสามารถไปลุ้นในส่วนของกิจกรรมอื่นได้อีกนะ แต่ว่าผมนั้นเล่นแค่กิจกรรม 3 กิจกรรมนี้เองนะ ตอนนี้นั่นเองนะครับผม ต่อมาก็เดี๋ยวเราจะมาแจกซองอั่งเปานะครับ ก็จะมาที่ดูทั้งหมด แล้วก็ผมขออนุญาตสร้างซองอั่งเปากันก่อนนะครับ จะส่งเป็นหลายคนและจะเป็นการสุ่มจำนวนนะครับบางคนได้เยอะสุดเลย บางคนได้น้อย บางคนได้เท่ากันนะครับตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราผมขออนุญาตสร้างซองอั่งเปาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการสร้างซองอั่งเปาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดคัดลอกไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาที่ช่อง YouTube ANC Studio กันก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไปสอนวิธีการใส่โค้ดอั่งเปานะครับ พอเราค้นหาช่อง YouTube ANC Studio ให้เรากดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดเข้ามาในช่องของ YouTube ANC Studio นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่คำว่าและอีก 2 ลิงก์ตรงนี้ทุกคนนะ และอีก 2 ลิงก์นะครับ กดเข้าไปเลยทุกคนนะ จะมีเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้แหละก็คือเป็นในส่วนของการใส่โค้ดอั่งเปา ให้เราใส่โค้ดอั่งเปาตามผมได้เลยนะครับ สำหรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ขออนุญาตซูมนะ 12924 PHD 9นะครับ 12924 PHD 9นะครับ ตามนี้เลย จากนั้นก็ให้เราไปกดที่ปุ่มคำว่า Search นะหรือปุ่มค้นหาตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าหากว่าโค้ดอั่งเปาถูกต้องนะ มันก็จะเด้งไปที่ซองอั่งเปาแบบนี้เลยนะครับผมนะ ก็ให้เรานะครับรีบใส่เบอร์ truemoney wallet ของเราแล้วก็กดรับซองเลย เงินจะเข้าไปยังบัญชีของ truemoney wallet ของคุณอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าใครกดเข้ามาแล้วซองว่างเปล่าหมายความว่าซองนั้นหมดแล้วนั่นเองนะครับผมนะ หวังว่าวิดีโอนี้เพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วย แล้วก็ถ้าใครมีอะไรจะบอกก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ใครที่สนใจหาเงินออนไลน์อย่าลืมกดติดตามช่อง ANC Studio แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาที่ผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดกันนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน หวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ